โอ้ยสามใบอีกเยอะอีกเยอะ อันนี้มึงแบบมึงต้องเข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุ มันไม่ใช่ว่าใครจะมาโดนใบได้ซะหน่อย ก็ต้องระวังเรื่องใบแค่นั้นแหละ
ใช่อันนั้นอ่ะผมมองเหมือนพี่เลยว่าเป็นอุบัติเหตุแต่
เอง
พี่เปาชอบไปดูจากข้างนอกแล้วมาตามจีบข้างใน
อะ ไม่ใช่พี่อะไม่เคย
<laughs> พี่บาชอบ เช็ค TikTok
กูไม่เคยเช็ค TikTok แล้วตามจีบข้างในกูไม่ได้มุ่งขนาดนั้นอะสังเกตอันสาระเลยกูแบบไม่
ลองหยอกใช่ใช่ใช่
ทำไมลงมาถึง underground เลยอ่ะไม่เข้าใจ
ถ้าสมมติถ้ามันหมดเหลือศูนย์เลยไงครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ที่นู่นจบแล้วเหรอครับพี่
ตอนนี้เหลือแค่สาม
มึงไม่ต้องมาถามกูหรอกมึงเป็นไงกูต้องถามมึงดีกว่าว่ามึงเป็นไง
ที่เนี่ยเหรอ
ใช่มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นพี่ไม่ค่อยเข้าใจอะไรเลย
ก็ประเด็นแรกนั้นที่รู้มานะครับพี่ มีปัญหากับตลอแล้วน้องคนหนึ่งที่ชื่อว่าจิ๊กซอว์หลุด แบบว่า toxic อะพี่
เออ
จนมันแบบลามไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเห็นนายกบอกว่าน้องโดน toxic เมื่อประมาณไม่เกิน1 อาทิตย์น้องโดน toxic มาแล้วรอบหนึ่ง
เออ
เรื่องตำรวจเหมือนกันแล้วก็มาโดนเนี่ยวันเนี้ยอีกรอบหนึ่งเรื่องตำรวจเหมือนกัน
เออ เออ
แล้วคือประเด็นอะที่เนี่ยมันมีแต้มบ้านถูกไหมพี่มันมี10 แต้มอะ
เออ
คือการโดนใบครั้งหนึ่งอะมันจะลบทีละหนึ่ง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 
ถ้ากับเราโดนใบไป7ใบแล้วเหรอ
นั่นแหละ ถูกพี่เหลือ3ใบเหลือ3แต้มครับก็คนมาแก้อีกหนึ่งเห็นไหมออโต้อะ
เออไอออโต้โดนอะไรอ่ะ
โดน MG ครับ เรื่องนี้ที่ผมรู้มาคร่าวๆจากแก๊งก็คือพี่จำพี่จิมได้ไหม พี่ตาจิมอ่ะพี่เปา
เอออืมจำได้
เขาอ่ะเหมือนใช้พวกน้องเนี่ยไปคุยกับคนคนหนึ่งที่เป็นแฟนเก่าเขาในประเทศอ่ะในวัดเนี่ย แล้วคนนั้นเขาแจ้งมั้ง เขาแจ้งเหมือนแบบว่าเอาเรื่องข้างนอกมาบอกเขาในเกมเหมือนมาตามมาผมก็ไม่รู้นะว่า
เออเออ
พี่จิมกับแฟนเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรกัน
เออ เออ
ประมาณนั้นพี่แล้วเขาให้ออโต้อะมาพูดให้มั้ง จนผู้หญิงเขาเหมือนแบบรำคาญเหมือนแบบลุกลานนะพี่จิมก็เลยโดนใบแดงคุกคามเห็นปะเมื่อกี้
เออ
นั่นแหละ
แล้วไอออโต้ก็โด
โดนดิพี่ก็ออโต้เป็นคนเอาเรื่องมาพูดถูกต้อง
นไปด้วย เพราะว่าคนเอาเรื่องมาพูด โอเคก็เลยแต้มก็เลยลบเข้าไปใหญ่เลยทีนี้
เหลือ3ครับพี่เหลือ3
อืม
สามแต่พี่วันนั้นผมไปหาพี่แล้วแต่ผมไม่เจอผมไปไม่ทันผมไปหนามบอลมา พี่ไม่ได้ไปต่อใช่ไหม
พี่กลับก่อน ใช่พี่กลับก่อนพี่เมาพี่หลับคนขับรถเลยพาพี่ไปกลับบ้านไปเลย
เสียดายไม่ไปหนามบอลต่อผมไปกินข้าวกันต่อที่สุขุมวิท
รู้แล้วที่ไปทองหล่อไงไอตอนเล่าให้พี่ฟังอยู่
ใช่ใช่
เออ
เครียดที่ผายพี่มีแต่เรื่อง
เรื่องอะไร
ก็เนี่ยแหละที่โดนเนี่ย เขาบอกว่าถ้าศูนย์
ก็เหลือสะ
เหลือ3 ก็อีก3ใบอะพูดง่าย
ก็เหลือ โอ้ยสามใบอีกเยอะอีกเยอะอันนี้มึงแบบมึงต้องเข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุมันไม่ใช่ว่าใครจะมาโดนใบได้ซะหน่อยก็ต้องระวังเรื่องใบแค่นั้นแหละ
ใช่อันนั้นอ่ะผมมองเหมือนพี่เลยว่าเป็นอุบัติเหตุแต่
อืม
เรื่อง toxic มันเป็นเรื่องที่เกิดไม่พี่แต่อย่างเรื่องที่ toxic มันคือเรื่องที่เกิดซ้ำซึ่งมันไม่ควรเกิดแล้วไงพี่
ใช่มึงต้องทำใจเรื่อง ใช่
น้องอ่ะก่อนเนี่ยประมาณ2-3 วันเนี่ยหนึ่งใบใช่ไหมพี่วันนี้อีกหนึ่งใบ
เออ
แล้วก็ประมาณเดือนที่แล้วอีกหนึ่งใบคือเรื่องเดียวกัน
คือ มันก็ต้องคืออย่างนี้ ถ้าเป็นพี่พี่ก็จะมองว่าหนึ่งคือแต้มบ้านมันเพิ่มไม่ได้ มึงก็ต้องอย่าให้มันลดไปมากไปกว่านี้เข้าใจปะ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับพี่ใช่ครับ
อย่าให้มันลดมากไปกว่านี้คราวนี้เนี่ยมึงก็ต้องคุยกันต่อว่ามึงอ่ะจะทำยังไงไม่ให้มันลดเว้ย มันง่ายมากเลย
อืมอืมเขา
มันไม่ใช่เวลาที่จะมางอมกันเว้ยมันเป็นเวลาที่ต้องหาว่าจะป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกยังไง นี่คือสิ่งที่พี่คิดออกตอนนี้ใช่มึงมาเสียใจนั่งงอมกันงอแงกันมันพี่มองว่ามันแบบมันไม่ได้ประโยชน์เว้ย
อ่าถูก
มันแล้วมันมีวิธีที่ทำให้แต้มบ้านขึ้นไหม
อืมอืมอืม ยังครับณตอนนี้ยังไม่มี
อ่ะถ้ายังไม่มี
ต้อง save
มันเพิ่มไม่ได้อย่าให้มันเกิดขึ้นอีก แค่นั้นเองเว้ยง่ายจัดเลย
อ่ะ ครับครับพี่
ง่ายเหี้ยๆนี่
ผมว่าแก๊งเราแม่งไม่ต้องมีพี่ว่ะ
ฮะ
แก๊งเราอ่ะแม่งต้องมีพี่อยู่ในตลอดว่ะ
ถูกพี่สุดพูดถูกมาแทนออโต้ โทรหาปิ้งเลยไหม
เดี๋ยว
อ๋อโอเคครับ
ฮัลโหล ต่อไม่มีอะไร
ก็อย่าให้มีแบบไม่ใช่เฉพาะโดนใบด้วยไม่ใช่เหรอมันต้องโดนจากนายกด้วยไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอ
ใช่โดนบินจากนายกด้วยครับพี่หนึ่งบินเท่ากับหนึ่งแต้ม หนึ่งใบอ่ะหนึ่งบินอ่ะบินแต้มบินปรับอ่ะ
ปรับในข้อหาอะไรบ้างอะ
ข้อหาที่ทำผิดเนี่ยเช่นใช้
แบบ
bug
toxic
ใช้ bug toxic
โอ้ย
อะไรทุกอย่างอะพี่ที่โดนปรับจากนายก
มันอย่างนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นมันเลี่ยงได้
ยก ใช่
ตั้งแต่กูเล่นมากูยังไม่เคยโดนใบอะไรเลย
ถ้า เขาไม่แจ้งด้วยแหละถ้าเมียโดนแล้วล่ะเลิกพวก MG อ่ะ
อะไร
<laughs>
ไม่การเล่น MG การ
หยอกหยอกหยอกพี่
MG เนี่ยมันมีอยู่แล้วอะอย่างตอนที่เมื่อกี้มึงคุยกับกูที่มึงไปอาหารญี่ปุ่นไปเจอพี่อันนั้นคือ MG
อ่ะใช่แต่อันนี้เราคุยกันเองอะพี่
ถามว่า ก็ใช่ไงก็ถามว่าพี่แจ้งเราได้ไหมพี่ก็แจ้งได้ถ้าพี่จะแจ้งดังนั้นการ
ใช่ใช่
MG เนี่ยมันมีอยู่แล้วมันไม่มีใครที่จะแบบคลีน 100% หรอกโอ้ย IC จ๋า
ถูกพี่
พ่อ IC จ๋าพ่อไม่หลุด
ไม่มีไม่มี
พี่เปาสวัสดีครับ
OC
พี่เปาสวัสดี
พี่
ไอ้
ครับ
ไม่
เหี้ย
ผมหมายถึงการ
มันไม่มีหรอกไอ้สัตว์มึงเชื่อกูดิไอ้เหี้ยแต่ขึ้นอยู่กับว่ามึง
ผมอะ ผมหมายถึงการ ผมหมายถึงการไปจีบผู้หญิง OC อะ
อ่าถูก
จะแจ้งหรือเปล่าแค่นั้นเอง
พี่เปา ชอบไปดูจากข้างนอกแล้วมาตามจีบข้างใน
อะ ไม่ใช่พี่อะไม่เคย
พี่มาชอบ ชอบเช็ค TikTok
กูไม่เคยเช็ค TikTok แล้วตามจีข้างในกูไม่ได้มุ่งขนาดนั้นอะสังเกตอันสาระเลยกูแบบไม่ได้
ลองหยอกใช่ใช่ใช่
พี่เปาพี่เปาครับพี่เปา
ที่แบบที่จะแบบ ฮะ
แล้วเรื่องที่พี่แบบพี่ไปเห็น
ว่า
TikTok ลูกสาวพี่มาแล้วพี่แบบอยากเลิกเป็นลูกอันนี้จริงไหมเนี่ย
ไม่จริง
เฮ้ย
อ๋
จริง
อันนี้สาระเลย
อ
แซนดี้นะ
ลูกกู 3 คนเนี่ยกูไม่เคยเช็ค OC เลย จนกระทั่งกูรู้ OC เองนี่แหละแค่
อืม
แต่วันนั้น
นั้นเอง
ไม่แต่ผมไปเช็คมาแล้วดิ
แต่วันนั้นผมไปเห็น YouTube พี่เปิดแล้วพี่นำหน้าเขินๆนะ
ยิ้มอ่ะยิ้มยิ้มอ่ะยิ้มอ่ะแก้ม
อะไรนะ
ที่พี่เปิดใน
ปีอ่ะ
TikTok ตอนเต้นแล้วพี่นำหน้าแบบเขินๆยิ้มๆอ่ะ
เอ้ย
ไม่มี
ยิ้มแบบกุ้มกลิ่มอ่ะกุ้มกลิ่มอ่ะ
อันนั้น entertain เออ
ผมอยาก
entertain ไม่เราก็ต้องรู้ limit ดิว่าเราเล่นได้แค่ไหนอะไรอย่างนี้ไงถูกต้องปะล่ะ
แล้วที่นู่น อ่าใช่ใช่ ใช่ครับพี่ใช่
มันแบบเราก็มีสิทธิ์โดนแต่ว่า ก็ถ้าเป็นพี่พี่ก็จะไม่ค่อยเครียดนะเพราะว่ามันโดนยากอ่ะอีกสามใบต้องสามนี่แน่
ใช่พี่มันต้องรันต่อแล้วแต่เหมือนพี่หมายเขาอยากให้ระวังกันมากขึ้นตรงที่ว่าถ้าสมมติโดนไปอ่ะใช้แก๊งชื่อเดิมไม่ได้รถอะไรโดนยึดหมดเลยบ้านโดนยึดด้วยพี่ รถประมูลอ่ะที่เราประมูลมากับ300
ถ้ามึง
ล้านอ่ะคือโดนหมดเลย
ถ้าถ้า ถ้าถ้าโอ้ยถ้ามึงไม่อยากให้เรื่องราวอันนั้นอ่ะเกิดขึ้นอ่ะ มึงก็อย่าทำให้มันเกิดดิวะ อาจจะดูกลัวส้นตีนนะเว้ยแต่ว่านี่คือสิ่งที่บอกเลยว่าทุกคนอ่ะไม่ต้องบอกไม่ต้องมึงอ่ะไม่ต้องบอกคนในแก๊งหรอกคนในแก๊งอ่ะ
มัน ใช่อ่ะใช่ใช่
ต้องบอกตัวของมันเองด้วยตัวมันเองเว้ย
ถูกถูกอันนี้ที่ผมมองเหมือนพี่เลยตรงที่ว่าเราสอนมันไม่ได้สุดท้ายแล้ว
ใช่ ใช่ เราสอนไม่ได้เรา
มันจะมันจะทำไม่ทำก็อยู่ที่ตัวมันอ่ะ
เออ ใช่ คือมันสอนไม่ได้หรอกมันแค่มองว่าต้องบอกตัวมันเองอ่ะเพราะว่าอะไรอะไรก็ตามแต่ก็คือเพื่อส่วนรวมเท่านั้นอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบ toxic การ
ทุกอย่างเลยพี่
คำหยาบการแบบ ด่าพ่อสมมติอะหรือว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแบบสวัสดีครับสวัสดีครับมันก็ต้องแบบเบาลงหรือแบบไม่มีเลยอะไรเงี้ยเพื่อส่วนรวมอะไรเงี้ยคือต่างคนต่างบอกตัวเองอะไรประมาณนี้มากกว่า
พี่เปาสวัสดีครับ
อืมใช่ครับพี่
ใช่แค่นั้นมันก็จบแล้วไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยถ้าเป็นพี่นะ
ใช่ใช่
บอกให้มันอะ
แต่น้องมันยังเด็กนะพี่บางทีมันแบบ
รู้มันยังเด็กอันนี้ยังสำคัญแต่บอกให้มันอะคำนึงถึงผลเสีย เยอะๆว่าถ้าแต้มบ้านไม่เหลือแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างให้มันนึกเยอะๆจริงๆนึกวันที่แบบ
อ่าใช่
จะไม่มีวันนั้นอีกแล้วอ่ะมึงเข้าใจปะ
ใช่มันย้อนไม่ได้พี่ถ้ามันเกิดไปแล้วอะ
ใช่ใช่มันย้อนไม่ได้แล้วมันเกิดไปแล้วคือนึกถึงผลเสียเยอะๆอย่างพี่ทำธุรกิจทุกวันเนี้ยนะ พี่จะนึกถึงเรื่องแย่ๆไว้ก่อนเช่น iHAVECPU เจ๊ง มันเจ๊งไหมล่ะมันก็ไม่เจ๊งหรอกแต่กูจะคิดไว้เสมอว่า
มันไม่เจ๊งหรอกพี่
กูจะคิดไว้เสมอว่า
อืม
iHAVECPU เจ๊ง
แล้วกูก็จะคิดวิธีแก้ตรงที่ว่าจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นใช่ไหม
แล้วกูอ่ะ จะทำทุกอย่างไม่ให้มันเจ๊ง แต่จริงๆแล้วมันไม่เจ๊งหรอกเข้าใจปะมันก็เหมือนแก๊งมึงอ่ะแก๊งมึงบ้านมึงก็ไม่มีวันแต้มเหลือศูนย์หรอก
ใช่ อืม
แต่มึงก็ต้องทำทุกอย่าง ไม่ให้มันเหลือศูนย์
อ่าใช่ครับพี่
หรือมึงคิดถึงแบบผลเสียเยอะๆว่ามันแบบแต้มบ้านเหลือศูนย์จะเกิดอะไรขึ้นโหอีเหี้ยประมูลการเติมกันไปเท่าไหร่ OC เติม OC เติมกาชาเท่าไหร่รถประมูลเท่าไหร่บ้านเท่าไหร่กว่าจะได้มากว่าจะรวมเป็นแก๊งกว่าจะได้มานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัจจัยเหี้ยเยอะแยะคิดถึงผลเสียเยอะๆไว้แล้วคิดให้เยอะๆก่อนที่ทำอะไรอ่ะแล้วไม่ต้องไปบอกคนในแก๊งอ่ะคนในแก๊งต้องบอกตัวมันเองเว้ย
อืมใช่ทุกคนต้องบอกตัวเองพี่ถูกต้องเลยเหมือนที่พี่คิดอะ
อืม ใช่ คนในแก๊งต้องบอกตัวมันเองเท่านั้นเว้ยทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีเว้ยพี่เชื่อว่าอย่างนั้นนะ ถ้าน้องมันโตนะ ถ้าน้องมันเข้าใจในสิ่งที่แบบเรากำลังเจออยู่เพื่อให้มันคำนึงถึงแบบผลประโยชน์ส่วนรวมเยอะๆมากกว่า ประโยชน์ส่วนตัวหรือว่าเอามันอะไรอย่างเงี้ยพูดเอามันเอาสนุกปากแต่มันลำบากส่วนรวมก็ไม่ได้ไง
ต้อง บอกว่ามันต้องมองคนข้างหลังได้แล้วถูกไหม
มันไม่ได้มองคนข้างหลังคือการที่คุณเข้ามาในแก๊งแล้วอะคุณต้องทำทุกอย่าง for แก๊งไปถ้าคุณทำทุกอย่างเพื่อตัวคุณเองอะคุณไม่ต้องอยู่ในแก๊งหรอกคุณไปอยู่คนเดียวนู่น อยากโดนใบแดงมึงโดนคนเดียวอยากโดนใบเหลืองมึงโดนคนเดียว
จริง จริง
จริงแต่ถ้ามึงเข้ามาแล้วอะครึ่งหนึ่งมึงคือตัวมึงอีกครึ่งหนึ่งมันคือแก๊งดังนั้นมึงคิดมึงทำอะไรอะมึงจะคิดถึงแต่คนตัวมึงเองไม่ได้มึงต้องคิดถึงแก๊งด้วยเฮีย
จริงครับพี่ อันนี้เห็นด้วย
มันง่ายมากเลยเว้ยไม่จริงแล้วไม่ต้องสอนด้วยสัตว์มันเป็นเรื่อง common sense สัตว์มันเป็นเรื่องสมเหตุสมมันเป็นเรื่องที่แบบมีหลักเหตุผลตลอด
จริงจริง มันเป็นเรื่องที่มึงต้องคิดได้อะเอาจริง
ว่ามึงทำอะไรไปแล้วมีผลลัพธ์อะไรตามมามึงต้องคิดได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยแล้วผลลัพธ์ต่อตัวมึงเองหรือเปล่าหรือผลลัพธ์ต่อแก๊งควายหรือว่า
ใช่พี่ถ้าพูดเนี่ยอันเนี้ยคือการสอนไม่เราไม่ได้ว่าทับถมนะพี่นะ แต่มันคือมึงต้องคิดได้อะ
ที่จริงแล้วมันไม่มีอะไรที่ต้อง
ผมไม่แป๊บผม ว่าแม่งต้องมีพี่ว่ะ
<laughs> กูก็แค่แนะนำเอาจริงแล้วพี่ก็หวังดี
<laughs>
พี่ไม่รู้หรอกตอนแรกพี่ยังไม่รู้เลยว่าแต้มบ้านมันคืออะไรแต่ถ้าฟังดูแล้วอ่ะอีก3แต้มถ้ามันเหลือศูนย์แล้วมันขาดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ทำให้ อะไรอ่ะ มันทำให้สิ่งที่ทำมาทั้งหมดอ่ะศูนย์เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับพี่ใช่
มันศูนย์เปล่า แล้วคราวนี้เนี่ย มึงก็คิดดูแล้วกันว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดมันศูนย์เปล่าอ่ะ แล้วสิ่งที่มึงแบบ ที่มึงสร้างมาล่ะที่มึงลำบากกันมาที่มึงเหนื่อยกันมาล่ะมันก็ไร้ค่าปะ
ที่เราเดี๋ยวใช้คำว่าเราเดี๋ยวาพี่
ก็ใช่ไงสิ่งที่เราสร้างกันมาอะไรอย่างเงี้ยชื่อเสียงกระทบทุกอย่าง
เราที่เราเหนื่อยกันมา
ICOC กระทบหมดอะไรอย่างเงี้ยมึงยอมเหรอ
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ก็ต้องบอกตัวน้องๆเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย พี่พูดพี่ในนามแบบเป็นห่วงเฉยๆ
แล้วพี่ ใช่ใช่ผมมาเข้าใจพี่เพราะว่าในมุมแบบคนที่มันแบบคิดได้แล้วมันจะคิดแบบพี่แหละ
ใช่ อืม
แล้วพี่เป็นไงบ้างอะเหนื่อยไหมพี่ที่นู่น
เป็นห่วง ที่นู่นเหรอ
ใช่ครับเหนื่อยไหมพี่
ชิล นิดหน่อยนิดหน่อยมี story อยู่แต่ตอนนี้มันเซิร์ฟน่าจะปรับปรุงมั้งเลย
เห็นช่วงนี้กำลัง in love ไงไม่รู้ว่าแบบ จะแยกได้หรือเปล่าข้างนอกก็เหนื่อยข้างในก็เหนื่อย
<laughs> เฮียอะไร
ดู story ตลอดเลยแหม
กูปกติของ
สวัสดีครับ
เรามาเป็นแฟนกันได้ไหม
กูสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อะไร เนี่ยอย่างเงี้ยกูแจ้งมึงตึงๆเลย
story
MG ตึงๆเลยนะไอ้สัตว์
เอาพี่ไม่แจ้งผมหรอกเพราะว่าไม่มีใครเดือดร้อนไง
เหี้ย MG ตึงๆอ่ะ
เอาผมก็เออดูไอ้เจ้าพี่ชายกูมีความสุขเนาะเออ
ก็มี
MK ได้ไหมอะพี่เปา
ผมดูยัน